สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องสุขุสุขคนครับผมเป็ดคอนแดกมาอีกแล้วครับพี่น้องมื้อนี้มาครับเนี่ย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 พี่น้องเนี่ยแกงหน่อไม้เนาะมาพี่น้องก่อนจะกินตามประเพณีวัฒนธรรมของเป็ดก่อนแดกเนาะพี่น้องเนาะ ออกจากหน่อยครับผม พ่อกินข้าวแซ่บ กินยำไหนมันก็กินข้าวแซ่บยำนั้นเนาะพี่น้อง เอ้าบ่ว่ากันนะครับผม มักไผมักมันเป็นยาตัวพี่น้อง น้ำหวาน แซ่บๆเป็ดกว้างบางบ่เป็ดใหญ่พี่น้อง เอา เนี่ยยังแมน มาเนี่ยเออนี่ข้าวเหนียวเฮา กินกับข้าวเหนียวห่อนๆครับผมเนี่ย อืม เดี๋ยวพี่น้องข้าวเหนียว มามามา ข้าวเหนียวนี่ขออนุญาตว่างไปข้างล่างเด้อพี่น้องเด้อว่างไปข้างล่างครับผม อืม โอ้เมียจ๋าว่า หันบ่แซ่บให้ป้าโลดไปซั่นนะ <laughs> เออ ห่อนๆอยู่เลยพี่น้องห่อนๆอยู่เลยเออแกงใจปลาคาเนี่ยปลาคาบ้านเฮา เอา อืม อืม แซ่บแซ่บ เขามีแก้วบองผมพี่น้องเนี่ย เอามาตะบันแต่แม่มันเอามาให้พี่น้อง มันส่งมาให้ คุยอยู่ได้พี่น้องเลย เออ อืม ความตะไคร่บ้าน นี่บวบลวก อืมเออ ลวกแบบใหม่ๆเนี่ย อืม กินง่ายๆพี่น้องมานี่คุยกับแก้ว อืม พริกอวบ อืม พริกหวานมั้ง อืม ผัก ก๋วยเตี๋ยวแซ่บ หมางูเหี่ยว อืมแซ่บตัวพี่น้อง โอ้หมักผักทำไมไม่ผักขา ตัวนี้เป็นผักลวก อืม อืม หน่อไม้นี่หวาน อืมแจ่วหวานฮะ น้ำไหล <coughs> โอ้เก็บแดนลงคอ อืมขี้หมกแตก อืม มันเสียบมันแตกหมด หมางูเงี้ยวมาลวกแล้วก็หวานแล้ว แจ่วหว่องแซ่บ หอมข่าตะไคร้ ใบมะกรูด อันนี้พักกันจองครับพี่น้อง แบบสด อันนี้สดกับลวก อืม แกงไม่เมียจาก อืม ยุ่ง โอ้บวบหวาน อืม หน่อไม้ก็หวาน อืม แซ่บแซ่บ อืม เอี่ยมเออเออพี่น้อง อืม เบิดเดี๋ยวเลยพี่น้องมัน อืม อืม จับจับจับพี่น้องมัน อืม เอาพี่น้องวันนี้ <laughs> อิ่มเลยพี่น้องวันนี้ <laughs> เนาะ กับเนี่ยเมนู แกงหน่อไม้พี่น้อง ฝีมือเมียจ๋าเนาะเพิ่นเฮ็ดให้กินเพิ่นว่าบ่แซ่บนี่ <laughs> ปลาโลดเพิ่นโอ้แซ่บอีดีบ่กล้าปลาหรอกพี่น้องแซ่บปานนี้เนาะเอาบรรยากาศยามมื้อแลงเนาะพี่น้องเนาะยามมื้อแลงหลังจากเลิกงานเอามาฝากแซ่บๆนำกันมีหยังก็หามากินนำกันครับผมแต่ว่าสำหรับมื้อนี้เนาะมื้อนี้คลิปนี้ เอาไว้ส่ำนี้ก็เนาะครับพี่น้อง คลิปหน้าเฮาไปพ้อกันใหม่จังไดจังไดก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวโรงงานคนนี้เด้อครับผมทางช่องเป๊กก่อนแดกครับคลิปหน้าเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปนี้เป๊กก่อนแดกขอกล่าวเข้ามาสวัสดีครับ